วันนี้เขามีประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอบางบานกันนะครับ ดูสิ ผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันเต็มไปหมด กี่ร้อยคนก็ไม่รู้อ่ะจำนวนมากขนาดนี้เพราะว่าอำเภอบางบานอ่ะมี16ตำบล และแต่ละตำบลก็มีหลายหมู่บ้านดูสิเยอะมากเลย200-300 คนเห็นจะได้เนี่ยเขามาประชุมกันวันนี้เราได้รับเกียรติให้มารับป้ายนะ ป้ายอะไรนะเหรอ เมลอนของเราได้โอท็อป5ดาวนะครับ อันนี้เป็นใบที่2เราส่งไปให้เขาเช็คเรียบร้อยแล้วเราได้ส่วนคนนี้คืออาจารย์มยุรีนะครับแกได้2ใบเลยแกทำขนมเปี๊ยะไส้เค็มกับไส้หวานของแกทำอร่อยนะครับถ้าสนใจเนี่ยอำเภอบางบานนะครับมาลองชิมดูได้โอท็อป5ดาวเนี่ยไม่ได้ได้กันง่ายๆนะครับกว่าจะได้เนี่ยต้องผ่านการคัดผ่านการกรอง ทั้งทางอำเภอและจังหวัดเขาผ่านการคัดกรองมาอย่างดีแล้วของอาจารย์แกได้2ใบ ยินดีกับแกด้วยนะครับมยุรีขนมไทยหรือน้ำดื่มเทพนาคานะครับส่วนของเราก็เป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกเมลอนปลอดภัยตามแนวทฤษฎีใหม่ของอำเภอบางบานหรือที่เรียกง่ายๆว่าละออฟาร์มปีนี้เราก็ได้ครับ ปีนี้เราส่งเมลอนตะข่ายสีเขียวเข้านะครับก็ผ่านการคัดเลือกได้อย่างดีเลยผ่านมาแล้วสีทองได้ไปแล้วปีนี้สีเขียวตะข่ายนะครับ ที่สวนเมลอนละออฟาร์มเนี่ยมีให้ดูมีให้ชมทั้งสองสีหรือจะมาชิมก็ได้นะครับอยู่ที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่แหละดูกันอีกทีนะครับรับจากมือท่านนายอำเภอเลยแล้วก็ร่วมถ่ายรูปกับท่านพัฒนาชุมชนด้วย ของดีของเด่นของอำเภอบางบานนะครับละออฟาร์ม